ท่านนายกรัฐมนตรีให้แนวคิดมาว่าสำหรับคนที่อยู่ในระบบภาษี ถ้าเกิดว่าสิทธิประโยชน์ที่ จะให้เขาเพิ่มเพื่อเป็นการตอบแทนเขาในฐานะที่เสียภาษีมาเนี่ยจะเพิ่มเป็น
ค่ะ
60-40 ได้ไหม ก็อยู่ในช่วงที่ทีมงานของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสังเคราะห์ข้อมูลอยู่ แล้วน่าจะให้รายละเอียดได้หลังจากแถลงนโยบายครับ
คุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเราเข้ามาเยอะว่าอยากซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ เห็นว่าเก็บเอาไว้ได้ตลอดเลย เปิดอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ ไปช่องทางไหนวันนี้หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ นี่คือช่องทางซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ ผ่านแอปปิ่นโตค่ะ สแกนไปปุ๊บก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ regis ลงทะเบียน สามารถกดสั่งซื้อมาเก็บไว้ได้เลย
เก็บไว้ได้อ่านย้อนหลังได้สวัสดีครับ
ไม่ยากไม่ยาก
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับท่ามกลางที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่โดยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับซึ่งเรากำลังจะได้เห็นหน้าตาของครม.ชุดใหม่แต่สิ่งที่จะต้องจับตาในเรื่องของเศรษฐกิจคือนโยบายที่จะออกมากระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะในระยะสั้นที่กำลังจะถึงนี้นะครับปีนี้เหลืออีกไม่กี่เดือนดังนั้นหลายๆนโยบายที่ออกมาก็มีข่าวออกมาแล้วอย่างการฟื้นคนละครึ่งส่วนนโยบายที่จะได้ไปต่อในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆที่พรรคภูมิใจไทยจะเดินหน้าต่อหรือไม่อย่างรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายจะเอาอย่างไรก็มี ท่าทีของคุณอนุทินออกมาเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของเรื่องราวของนโยบายเศรษฐกิจต่างๆเราถ้าเราจะทราบเราก็ต้องถามจากคนคนนี้เลยนะครับก็เป็นรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณสิริพงศ์อังคสกุลเกียรตินะครับอยู่ในสายกับเราวันนี้ร่วมพูดคุยกันถึงนโยบายต่างๆที่จะดำเนินต่อจากนี้ของพรรคภูมิใจไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสิริพงศ์คะ
สวัสดีครับคุณภพนสสวัสดีครับคุณวิลาสินีครับ
ค่ะนโยบายคนละครึ่งถือว่าเป็นควิกวินเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ได้รับเสียงตอบรับดีจากทางทั้งภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนด้วย ในระยะเวลาหลังจากนี้ไปเนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนคะคุณสิริพงศ์ช่วยบอกกับประชาชนในเรื่องของ detail แล้วก็รายละเอียดหน่อยค่ะ
คือหลังจากที่นโยบายนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปว่าท่านนายกจะนำนโยบายนี้กลับมาใช้เนี่ย
ค่ะ
ก็มีเสียงตอบรับดีมากอย่างที่คุณวิลาสินีพูดนะครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เราก็เก็บข้อมูลต่างๆ แล้วก็ส่งให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านเอกนิติ เนื่องจากว่าตอนนี้คณะรัฐมนตรียังไม่ได้แถลงนโยบาย ดังนั้นเนี่ยท่านก็จะเป็นการทำการบ้าน
ค่ะ
แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูล ว่าจากความเห็นต่างๆเนี่ยอย่างเช่นว่าเพิ่มกลุ่มได้ไหม เพิ่มวงเงินได้ไหม
ครับ
ร้านค้าจะเป็นลักษณะไหนบ้าง และอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้แนวคิดมาว่าสำหรับคนที่อยู่ในระบบภาษี ถ้าเกิดว่าสิทธิประโยชน์ที่ จะให้เขาเพิ่มเพื่อเป็นการตอบแทนเขาในฐานะที่เสียภาษีมาเนี่ย จะเพิ่มเป็น
ค่ะ
60-40 ได้ไหม ก็อยู่ในช่วงที่ทีมงานของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสังเคราะห์ข้อมูลอยู่ แล้วน่าจะให้รายละเอียดได้หลังจากแถลงนโยบายครับ
ค่ะทีนี้ในเรื่องของรายละเอียดอยากจะให้คุณสิริพงศ์ช่วย
อืม
บอกเราคร่าวๆได้ไหมคะว่ามันมีโอกาสไหมคะที่จะเพิ่มจำนวนเงินแล้วก็เพิ่มจำนวนคนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเอาเรื่องจำนวนเงินก่อนค่ะเพราะว่าในเบื้องต้นเดิมทีเนี่ยทางปลัดกระทรวงการคลังบอกว่ามีงบประมาณที่เหลืออยู่ของปีนี้เนี่ยนะคะอยู่ประมาณ 25,000 ล้านบาทซึ่งถ้าหากคิดคร่าวๆแล้วเนี่ยก็จะได้คนละไม่ถึง
ครับ
1,500 หมายถึง 1,500 นี่คือรัฐสมทบ 1,500 ในวงเงินทั้งหมดต่อคน 3,000 เท่ากับประมาณสัก31 ล้านคน มีโอกาสที่เงินจำนวนนี้จะเพิ่มโดยที่ไปใช้งบประมาณในปี
ครับ
2568 ไหมคะ 2569 ไหมคะขออภัย
ครับ
คือประเด็นมันคืออย่างนี้ครับมันอยู่ที่ความเร็วของการแถลงนโยบาย
อืม
คือถ้าแถลงนโยบายได้เร็ว มันก็จะเป็นช่วงก่อนสิ้นปีงบประมาณ คือการที่จะทำก่อภาระผูกพัน
ค่ะ
นะครับหรือเริ่มต้นโครงการเนี่ย ต้องทำภายในสิ้นปีงบประมาณนี้
ค่ะ
หรือถ้าจะไปใช้ข้ามปีเหลื่อมปีเป็นงบประมาณ69เนี่ยก็ต้องมีมติครม.
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ย จะขึ้นอยู่กับความเร็วของการแถลงนโยบาย ถ้าได้แถลงนโยบายเร็วงบ68ก็จะสามารถใช้ได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ไปลองดูจากงบ69ว่าจะมีส่วนไหนที่สามารถแปลง มาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจลักษณะนี้ได้ครับ
ค่ะอย่างนี้ในกรณีถ้าหากไม่สามารถที่จะใช้งบปี
อืม
68 ที่เหลืออยู่ 25,000 ล้านได้นั่นก็หมายความว่าต้องไปตั้งงบประมาณใหม่โดยครม.
เราก็ต้องไปแปลง
อาจจะต้องไปกางดูใช่ไหมคะว่ามีตรงไหนที่เอามาใช้ได้บ้าง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแต่ตอนนี้เท่าที่ดูจากไทม์ไลน์เนี่ยก็เป็นไปได้ที่จะได้ใช้งบ68แต่อาจจะเป็นวิธีการของงบเหลื่อมปี
อืม
เป็นไปได้ทั้งสองทางและในเบื้องต้นจริงๆแล้วเนี่ยตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่วางตัวไว้ว่าเป็นคุณเอกนิติเนี่ยนะคะ
ครับ
โอกาสในการขยายวงเงินจะมีมากน้อยแค่ไหนคะคุณสิริพงศ์
ผมเป็นไปได้ครับเพราะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็ทำการบ้านละ 25,000 เนี่ยไม่น่าจะพอท่านอาจจะต้องขอเพิ่มอยู่แล้วซึ่งท่านนายกก็ให้การสนับสนุนเต็มที่ครับ
ค่ะ
ในส่วนของเงื่อนไขต่างๆนะครับในการเข้าร่วมยกตัวอย่างเช่นวงเงินในแต่ละวันไปจนถึงเรื่องของจำนวนคนที่จะเข้าร่วมและก็หลักเกณฑ์ต่างๆจะยังเหมือนเดิมไหมครับ
คือน่าจะมีการปรับปรุงจากโครงการที่แล้วเนื่องจากว่าโครงการที่แล้วเนี่ยจะเน้นให้กลุ่มเปราะบางเป็นหลัก นะครับ
ค่ะ
แต่รอบนี้เนี่ยเราจะมีกลุ่มผู้เสียภาษีด้วย เราก็กำลังพิจารณาท่านรัฐมนตรีก็กำลังพิจารณาว่าจะปรับลดฐานอายุ จากแต่ก่อนเนี่ยเริ่มต้น 18 ปีเป็นเริ่มต้น
ครับ
16 ปี จะเป็นไปได้หรือไม่ นะครับและกลุ่มที่ได้รับสิทธิประโยชน์อื่นจากรัฐเนี่ย
อืม
จะให้เขาได้รับสิทธินี้ด้วยได้หรือไม่อันนี้ก็มีการปรับปรุงอยู่ ซึ่งจำนวนของผู้ได้รับสิทธิเพิ่มเนี่ย ก็จะมีผล นะครับโดยตรงกับจำนวนสิทธิ์ หรือจำนวนเงิน
ค่ะไปด้วย
ที่จะได้
ครับ
กัน
ใช้
อืม
ใช่มันก็ต้องมาหาจุดที่มันสมดุล
อืม
ว่าถ้าประชาชนเพิ่มงบประมาณมีเท่าไหร่
ค่ะ
ต่อวันจะได้เท่าไหร่แต่เราได้รับการเสนอจากภาคเอกชนมาหลายประเด็นอย่างเช่นเขาขอให้ปรับวันละ150เป็นวันละ200ได้หรือไม่ ตัวนี้เราก็ต้องมาพิจารณา
อืม
แต่แนวทางหนึ่งที่เราคิดว่า
อืม
ข้อเสนอเป็นประโยชน์ก็คือเขาไม่อยากให้ออกมาล็อตเดียว อยากให้สิทธิ์ทยอยออก สำหรับแต่ละคนเพื่อที่เงินเนี่ยจะหมุนอยู่ในตลาดได้นานที่สุดครับ
อืม
อืม
อืมทยอย
นั่นหมายความว่าสิทธิ์ทยอยออกนี่ก็คือจะแบ่งเป็นเฟสๆถูกไหมคะ
ก็ต่อหนึ่งคนเนี่ยนะครับต่อหนึ่งคนเนี่ยอาจจะได้สิทธิ์เป็นสัปดาห์ละ2สิทธิ์3สิทธิ์แต่ระยะเวลา 3-4 สัปดาห์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เพราะ
ค่ะ
อืม
อืม
ว่าในส่วนในมุมของมันถ้ามันมาดูเรื่อง demand กับ supply เนาะ
ค่ะ
คือถ้าออกมารอบแรกเนี่ย demand มาก supply น้อย แต่ถ้าทยอยออกมันก็จะ balance กันเพราะกำลังการผลิตของแต่ละร้านเนี่ยเขามีจำกัด
ครับ
สมมุติขายกาแฟได้วันละ300แก้ว
อืม ค่ะ
ก็มีมา 1,000 สิทธิ์ 2,000 สิทธิ์ก็ขายได้แค่300แก้ว
อืม
อืม
แต่ถ้าทยอยออกไป เนี่ยเขาก็ไม่เสียสิทธิ์เขาก็สามารถใช้ได้
อืม
ต่อเนื่องครับ
ค่ะ
ครับ
จำนวนเงินกับจำนวนคนแล้วก็รวมถึงงบประมาณแล้วก็ไทม์ไลน์ของ การใช้งบประมาณการแถลงต่อสภาเนี่ยจะผูกรวมถือว่าเป็นเรื่องเดียวกันไปหมดเลยเนี่ยนะคะ ในแง่ของการตอบรับของประชาชนเนี่ยค่ะคุณสิริพงศ์คะมีความต้องการที่จะใช้อยู่ละทีนี้ถ้าหากพูดถึงกลุ่มคนที่จะได้สิทธิ์เพิ่มเติมอย่างที่บอกไปว่า
อืม
60-40 สำหรับคนที่เสียภาษีตรงนี้เนี่ยแนวคิดมาจากตรงไหนคะ
อืม อืม
อืม
เพราะว่าอันนี้หลายๆท่านก็มองว่าที่ผ่านมากลุ่มคนที่เสียภาษีที่ถือว่าเป็นคนชั้นกลางเนี่ยมักจะบ่นเสมอเลยค่ะว่านโยบายของรัฐบาลออกมาทีไรเนี่ยกลุ่มผู้เสียภาษีเนี่ยไม่เคยได้อะไรเลยแต่มาครั้งนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปอยากให้ช่วยเล่าถึงแนวคิดนี้หน่อยค่ะ
แนวคิดก็มาจากเสียงบ่นที่แหละครับ มาจากเสียงบ่นที่ว่า
ค่ะ
นโยบายแต่ละนโยบายในแต่ละยุคเนี่ยออกมาเนี่ยคือกลายเป็นว่า ผู้เสียภาษีเนี่ยเหมือนกับถูกลงโทษตลอด
อืม
อย่างเช่นภาษีในบางลักษณะ นะครับอย่างเช่นเรื่องภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ค่ะ
ที่ในอดีตแล้วก็ได้ยินเสียงบ่นมาว่ากลายเป็นว่าคนอดออมลงทุนที่ดินไว้สุดท้ายกลายเป็นโดนภาษี อะไรแบบนี้นะครับซึ่ง
ค่ะ
แนวคิดเนี่ยมีการพูดมาระยะหนึ่ง ท่านนายกเนี่ยก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย หนึ่งเพื่อเป็นการเชิญชวนให้คนเข้าสู่ระบบภาษี
อืม
ครับ
สองเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับผู้เสียภาษี
ค่ะ
จึงเป็นแนวคิด 60-40 ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนที่อยู่ในระบบภาษีมีทั้งหมด
ค่ะ
11 ล้านคน
ครับ
ค่ะ
แต่ผู้ที่อยู่มีรายได้พึงเสียภาษีเนี่ยมีอยู่ 4 ล้านคน ถ้าจะบอกว่าเฉพาะผู้เสียภาษีที่จะได้สิทธิ์ก็คงไม่ถูกเพราะความตั้งใจคือ
อืม
ผู้ที่อยู่ในระบบภาษีทั้ง 11 ล้านคนเนี่ยจะได้สิทธิ์หมดครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็น 60 40 ก็คือรัฐทางด้านรัฐเนี่ยสนับสนุนมา 60 ส่วนผู้ที่เสียภาษีจำนวน 11 ล้านคนที่ว่าก็เสียอยู่
ครับ
40 นะครับในส่วนนี้อยากจะสอบถามถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับถ้าสมมติว่าทุกอย่างไทม์ไลน์มันลงตัวแล้วก็จำนวนเงิน 25,000 ล้านบาทตรงนี้ได้ลงสู่ระบบผ่านโครงการคนละครึ่งรวมถึงถ้าหากมีการเหลื่อมปีไปมีการเบิกงบประมาณเพิ่มเติมมาจะสามารถกระตุ้น GDP หรือเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนในมุมมองที่ได้ทำการศึกษากันมาในเบื้องต้นนะครับ
คือจากข้อมูลเก่าที่ทำโครงการคนละครึ่งคราวที่แล้วของรัฐบาลชุดที่ผ่านมานะครับในการออกมาแต่ละเฟสเนี่ย จะสามารถหมุนเงินได้เนี่ย 1.8 ถึง 2.5 รอบ นะครับหมายความว่าถ้าเราลงเม็ดเงินลงไปเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันก็จะทำหมุนให้เงินมันหมุนในระบบเนี่ยได้มากกว่านั้น2เท่าครึ่งเนาะ
ค่ะ
โดยประมาณนะครับซึ่งมันก็ต้องมาดูว่าถ้าเทียบกับ
ค่ะ ค่ะ
GDP เนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ต้องให้ท่านรัฐมนตรีคลังเป็นคนพิจารณาดู
ค่ะขออนุญาตย้อนกลับมาเรื่องผู้เสียภาษีเนี่ยจะได้ สิทธิพิเศษเพิ่มเติมจากโครงการคนละครึ่งก็คือ60กับ40เนี่ยนะคะอันนี้เท่ากับว่ามองถึงเรื่องของการยิงกระสุนนัดเดียวแต่ว่าได้นก2ตัวมีโอกาสไหมคะที่จะนำแนวคิดในลักษณะนี้เนี่ยไปใช้กับนโยบายอื่นๆที่จะออกมาหลังจากนี้ค่ะคุณสิริพงศ์
อืม อืม ใช่ครับแนวคิดเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่เราจะให้ tax incentive ก็คือดึงคนเข้าสู่ระบบภาษีโดยวิธีการที่ให้สิ่งตอบแทนให้อะไรจูงใจเขาให้เข้าสู่ระบบ
อืม
โดยที่เขาไม่ต้องเสียอะไร
ค่ะ
นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะได้ผล
ค่ะ
แล้วเราก็คงจะขยายผลไปในโครงการต่อๆไปหรือแม้กระทั่งอย่างคนละครึ่งเองเนี่ย
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยร้านค้าที่เข้า ก็คือร้านค้าที่ไม่ได้จดแวตก็คือมียอดขายน้อยเนาะ
ค่ะค่ะ
แต่รอบนี้เนี่ยร้านค้าที่อยู่ในเกณฑ์เสียภาษีที่ต้องจดแวตเนี่ยก็น่าจะได้สิทธินั้นด้วย นะครับแต่แล้วก็เราก็ต้องทำความเข้าใจกับร้านค้าด้วยว่าไม่ต้องกังวล
อืม
ว่าถ้าเข้าท่านเข้าโครงการคนละครึ่งแล้วจะโดนไปเก็บตามเก็บภาษีย้อนหลัง เพราะท่านนายกพูดชัดเจนเลยว่าไม่มีการไปเก็บภาษีย้อนหลัง นะครับเพียงแต่ว่าถ้าท่านเข้าระบบขายได้มาก
อ๋อ ค่ะ
ก็จ่ายภาษีขายได้น้อยไม่เข้าเกณฑ์ก็ไม่ต้องจ่าย เราไม่ไปตามเช็คบิลครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเพราะเมื่อสักครู่คุณสิริพงศ์บอกว่าจะเข้าเกณฑ์นี้ด้วยสำหรับร้านค้า 60-40 นี่ช่วยขยายความเพิ่มเติมอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ใช่ร้านค้า 60-40 ครับแต่หมายความว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ย
ค่ะ
เดิมทีของเฟสที่แล้วเนี่ยร้านค้าที่จดแวตเนี่ยจะเข้าไม่ได้
อืม
อ๋
ครับ
คือหมายความว่าร้านอาหารที่อยู่ในระบบแวตเนี่ยจะเข้ามาร่วมโครงการคนละครึ่งไม่ได้
อ
แต่คราวนี้เนี่ยน่าจะเข้าได้
ค่ะ
อืม
ครับ
เข้าได้ก็คือจะต้องเปิดโอกาสให้ฐานสำหรับร้านค้าเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น มากขึ้นด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะตอนนี้สำหรับแนวทางหรือว่าไทม์ไลน์ในเรื่องของการที่จะให้ลงทะเบียนอะไรร้านค้าเนี่ยคุณสิริพงศ์พอจะมีข้อมูลและเปิดเผยได้ไหมคะ
มี
ตอนนี้เนี่ยร้านค้าที่อยู่ในระบบเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องลงระบบใหม่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่
ค่ะ ไม่ต้องลงแล้วนะคะ
ทั้งประชาชนแล้วก็ร้านค้า ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ทางแพลตฟอร์มต่างๆที่เขามีฐานร้านค้าอยู่ประมาณ 700,000 กว่าร้าน เขาก็มาเสนอตัว ว่าสามารถลิงก์ข้อมูลเขา ยินดีเอาให้เลยแต่ว่าผู้ประกอบการต้องไปยืนยันในแอปพลิเคชันเขานะครับว่าจะร่วมสิทธิ์หรือเปล่า
อืมอ
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะ
ืม
automatic เลย แล้วร้านค้าที่จากแพลตฟอร์มเนี่ยที่ร่วมโครงการเนี่ยเขาก็รับปากว่าเขาจะลดค่า
อืม
GP ให้ บางแพลตฟอร์มบอกว่าจะออกคูปองเสริมให้ด้วย
ครับ
เพื่อเป็นการกระตุ้นครับ
ครับในส่วนของร้านค้าเนี่ยก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้เปิดให้ร้านที่จดทะเบียน VAT อยู่เข้าร่วมโครงการด้วยก็เพราะว่าเราอยากจะกระจายรายได้เข้าสู่ร้านค้ารายย่อยแต่ครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะขยายกลุ่มเพิ่มให้กลุ่มที่สามารถจดทะเบียน VAT เนี่ยสามารถเข้าร่วมด้วยได้แต่
ใช่ที่อยู่ในระบบภาษี
เป้าหมายเรายังเป็นรายย่อยอยู่หรือเปล่าครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราปล่อยให้คนที่
ยังเป็นรายย่อยครับคือเป้าหมายคือเราจะไม่ได้ให้เหมือนกับว่าไปซื้อแบบยังไงอะไป convenience store ได้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อืม
ก็คือยังเป็นร้านที่เป็น SME อยู่
อืม
อ๋อต้องเป็นร้าน SME แล้วก็สามารถที่จะจดแวต
จำกัด
ใช่
ได้ก็เข้าได้
ใช่
แต่ต้องจำกัดยอดขายไหมครับว่าต้องไม่เกินขนาดเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดจดแวตได้เข้าได้หมดมันก็จะสามารถลงทะเบียนได้ทุกร้าน
คือ ด้วยยอดของสิทธิ์ที่ใช้เนี่ยคนใช้ยังมีสิทธิ์ต่อวันอยู่แล้วครับ มันจำกัดด้วยวงเงินต่อวันของแต่ละคนอยู่แล้วครับ
อืม อืมนะครับอ่ะนี่ก็เป็นอีก
ประเด็นนี้ถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะคุณสิริพงศ์คะ
ได้ครับ
<laughs> คือหลายคนสงสัยอยากจะทราบจริงๆว่าแบบแล้วถ้าในกรณีที่รัฐบาลแถลงต่อสภาแล้วเนี่ยการที่จะใช้นโยบายคนละครึ่งเลยเนี่ยค่ะ จะสามารถทำได้ทันทีทำได้เลยทำได้ทันทีไหมคะ
ก็เผื่อเอาไว้หน่อยก็สักไม่เกิน2 สัปดาห์ก็น่าจะทำได้ครับ ถ้าที่ฟังจากท่านปลัด
ไม่เกิน 2 สัปดาห์หลังจากแถลงต่อสภาถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเท่าที่คาดการณ์นะครับ
ค่ะ
ครับก็น่าจะไม่เกิน2 สัปดาห์ครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะนะครับ
อันนี้เป็นประเด็นแรก <laughs> ยังมีประเด็นเพิ่มเติมอีกเพราะว่าคนแบบสนใจกันมากนะคะเพราะว่าหนึ่งในเรื่องที่ทางพรรคภูมิใจไทยประกาศไว้ก็คือเรื่องของปากท้องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของการลดค่าครองชีพค่าเดินทางมาถึงเรื่องค่าเดินทางค่ะคุณสิริพงศ์คะ
อืม ครับ อืม ครับ
เหมือนจะปิดประตูตายแล้วไหมคะว่า20 บาทตลอดสายเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แล้วก็ไม่เกิดขึ้นจริงๆ
คือจริงๆถ้ามาไล่ไทม์ไลน์เนี่ยนะครับเราก็ต้องทำความเข้าใจว่ารถไฟฟ้า20 บาทเนี่ย ปิดประตูตั้งแต่ก่อนจะเปลี่ยนนายกแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราได้ติดตามข่าวก็จะเห็นว่า
ค่ะ
ท่านรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยออกมาประกาศแล้วว่า1 ตุลาไม่ทันเนาะ สำหรับ 20
ครับ
ค่ะ
บาทถูกไหมฮะหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการกระบวนการในการเปลี่ยนนายก
ค่ะ
ทางพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการเสนอนโยบายเนี่ย ก็ออกมาบอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลแล้วจะยุบสภาทันที
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็นโยบายนี้ก็คิดว่าไม่สามารถเดินหน้าต่อได้อยู่แล้ว นะครับ
อืม
ทีนี้พอมาเป็นรัฐบาลท่านอนุทินเราก็เอาโครงการนี้มาดูต้องเรียนว่านโยบาย20
ค่ะ
บาทเนี่ย รถไฟฟ้า20 บาทเนี่ยเป็นนโยบายระยะสั้น คือ1 ปีหรือ 2 ปีโดยที่เงินเนี่ยต้องไปเอาเงินของ
ค่ะ
การรถไฟฟ้ามาใช้
มาอุดหนุนใช่
มา
อืมครับ
ค่ะค่ะ
อุดหนุนแล้วก็ในพรบเนี่ยที่แก้เนี่ยคือหมายความว่าเขาสามารถกู้เพื่อจะเอาเงินมาอุดหนุนได้
ค่ะ
ครับ
นั่นหมายความว่าเป็นนโยบายกึ่งการคลังเนาะ ที่
ครับ
อืม
จะต้องไปกู้มาซับซิไดซ์ค่าเดินทางโดยที่เงินที่เอกชนได้รับเนี่ยรับเต็ม ดังนั้นเนี่ยเราจึงมองว่ามันไม่ยั่งยืน
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ได้จากการประชุมสภารอบที่ผ่านมาที่พิจารณามากฎหมาย3ฉบับพรบรางพรบตั๋วร่วม
ค่ะ ค่ะ ตัวร่วมค่ะ
นะครับซึ่งตั๋วร่วมเนี่ยครับที่จะทำให้ค่าโดยสารเนี่ยถูกลงได้ เพราะที่คุยกันมาตลอดว่ารถไฟฟ้าแต่ละสายเนี่ยโอเปอเรเตอร์คนละคนกันที่ผ่านมาตั๋วร่วมเกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่าหลังบ้านเขาคุยกันไม่ได้เขาไม่สามารถมาแบ่งสัดส่วนได้
ค่ะ
ว่าจะต้องแบ่งกันเท่าไหร่แต่พอมีพรบตั๋วร่วมเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้คุยกันได้
อืม
แน่นอนว่าค่าตั๋วเนี่ยต้องลดลงแน่นอนเพียงแต่ว่ารัฐบาลของท่านนายกอนุทินเนี่ยในช่วงเวลาที่มีเนี่ยเราจะมาพิจารณาว่า4 เดือนเราจะทำให้ราคาตั๋วเนี่ยถูกลงได้เท่าไหร่และถูกลงอย่างยั่งยืนครับ
อืมนะครับนี่ก็จริงๆแล้วตัวประตูอาจจะไม่ถึงขั้นปิดตายหรือเปล่าครับเพราะว่าตัวกฎหมายทั้ง3ฉบับก็ยังค้างอยู่ในสภาแต่ทั้งนี้ในการดำเนินหน้าต่อไปเนี่ย
อืม ผ่านสภาไปแล้วค่ะสำหรับสวก็เท่ากับว่าพรบตั๋วร่วมเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่
เออ ครับ
เป็นได้
รัฐบาลคุณอนุทินจะหยิบมาเพื่อที่จะพิจารณาให้เกิดขึ้นจริงถูกไหมคะ
ใช่เป็นได้เพราะอยู่ต่อ4 เดือนนี่แหละครับเพราะถ้ายุบสภาเลยก็ตก
<chuckles> ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับ ตัว 20 บาทตลอดสายตัวค่ารถไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนว่าจะมีการที่ลดลงแต่ว่าราคาจะลดลงอยู่สักเท่าไหร่ได้มีการศึกษาไว้เบื้องต้นหรือยังครับที่เป็นราคาที่เหมาะสม
คือก็น่าจะเหลือสัก วันหนึ่งนะครับคือ20 บาทอาจจะไม่ถึงแต่35 บาท40 บาทนี่เป็นไปได้
กลไกที่เหมาะสม
35-40 บาทนี่เป็นไปได้
กลไกที่เหมาะสมที่จะนำมาลดค่าโดยสารอันนี้เราใช้กลไกยังไงครับถึงมองว่าค่าโดยสารจะลดลงได้
ใช่เพราะ คือ มันก็ต้องดูว่าหนึ่งคือประชาชนเนี่ยต้องไม่ จ่ายต้องไม่มีรายจ่ายที่เกินจำเป็น อย่างเช่นค่าแรกเข้าที่เวลาเปลี่ยนสายแต่ละครั้งเนี่ย ต้องจ่ายเพื่อจ่ายทุกครั้งเลยเนี่ยไอ้ตัวนี้ต้องตัดออก นะครับแล้วก็ต้องมาใช้วิธีแชร์กัน รัฐเนี่ยสนับสนุนน้อยที่สุด ส่วนการค่าเดินทางเนี่ยก็เดินทางตามจริง
ค่ะ
เราก็ต้องมาดูว่าแต่ละสายเนี่ยค่าเดินทางต่อกิโลเมตรเนี่ย ตัวไหนมากตัวไหนน้อย ก็ต้องเอาตัวเลขมาคำนวณกันเพราะจุดคุ้มทุนของแต่ละสาย มันไม่เท่ากันนั่นหมายถึงว่า
ไม่เท่ากันอืม
ภาระของรัฐที่จะต้องไป support ให้เอกชนซึ่ง
ค่ะ
ความเข้าใจของนโยบายนี้คือของรถไฟฟ้าเนี่ยคือเอกชนเป็นผู้สัมปทานนะครับ
ค่ะ
เอกชนเป็นผู้สัมปทานเอกชนมีรายได้และต้องแบ่งรายได้ให้รัฐ
ค่ะ
นะครับแต่อันนี้กลายเป็นว่ารัฐเนี่ยไปหาเงินมาเพิ่ม ลดค่าโดยสารแต่เอกชนยังได้เต็มอยู่
อืม
ครับ
อืม
ครับ
ครับในส่วนของสัมปทานตรงนี้จริงๆแล้วมันก็จะมีอยู่สายสีเขียวที่กำลังจะหมดสัมปทานแล้วก็
ค่ะ
ใช่
ที่เหลือจะเป็นการจ้างเดินรถนะครับตรงนี้เดี๋ยวในอนาคตจะมีการหารือในเรื่องนี้ในการแก้จากสัมปทานซื้อกลับคืนมาเป็นของรัฐหรือว่ายังคงสัญญาในการจ้างเดินรถกับทางด้านของเอกชนต่อไปครับ
ใช่อันนี้หมายถึงสายสีเขียวนะครับซึ
เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของราคาด้วย
่งการจ้างเดินรถเนี่ยในบางส่วนอย่างเช่นส่วนต่อขยายที่2เนี่ย ที่จ้างเดินรถเนี่ย มันก็ต้องมาดูว่า มันเป็นธรรมหรือไม่เพราะการจ้างเดินรถเนี่ยมันเป็นฟิกคอส แต่ถ้าเทียบกับจำนวนของคนขึ้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับหมายความว่าต่อหัวนี่สูงมาก
ค่ะ
นะครับมันก็ต้องมามีการต่อรองดูว่าจะสามารถลดค่าจ้างได้หรือไม่ ครับ
อืมค่ะ
ครับ
ก็ทั้งคนละครึ่งทั้ง20 บาทตลอดสายก็ได้รับรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณสิริพงศ์แล้วสุดท้ายค่ะอยากจะถามประเด็นเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติของรัฐมนตรี ตอนนี้มีความคืบหน้าถึงไหนยังไงบ้างไหมคะเพราะว่าหลายๆท่านก็รออยู่ค่ะว่า
ครับ
จะได้ทูลเกล้าเมื่อไหร่แล้วก็ตรวจสอบเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็จะยื่นเมื่อไหร่ค่ะ
ก็น่าจะ 99.999 แล้วนะครับ
เกือบจะ 100% เต็มแล้วนะคะ
น่าจะเหลืออีกนิด เกือบจะ100แล้วครับเหลืออีกนิดหน่อยครับเหลืออีกนิดหน่อย นะครับคือท่านอนุทินเนี่ย
ค่ะ
ตอนตั้งครม.เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าไม่ได้งุบงิบนะ ตรงไปตรงมาสื่อก็จะเห็นตลอดเปิดตัวทยอยเปิดตัวก่อนไปตรวจคุณสมบัติด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็จะมีอีก
ค่ะ
ไม่กี่ท่านนะครับที่กำลังตรวจคุณสมบัติเพิ่มเติมอยู่ครับ
ภายในศุกร์นี้ไหมคะคุณสิริพงศ์
สัปดาห์นี้น่าจะ ได้ทูลเกล้าครับ
ค่ะเอาละ
อืม
ครับ
ค่ะเพราะว่าถือว่า หลายๆท่านก็รออยู่แล้วก็นโยบายเรื่องคนละครึ่งก็ตอบชัดเจนนะคะว่าต้องรอมีการแถลงนโยบายต่อสภาถึงจะเดินหน้าได้เอาละค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณคุณสิริพงศ์เป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เวลากับรายการฐานทอล์กนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะก็ที่สัมภาษณ์คุณสิริพงศ์เนี่ยก็เพราะว่าคุณสิริพงศ์เป็นคนเปิดประเด็นเรื่องคนละครึ่งก่อน
ใช่ครับ
20 บาทตลอดสายก็เช่นเดียวกันแต่ว่าสิ่งที่ที่ฉันถามที่พูดถึงเรื่องของ
ครับ
การตรวจคุณสมบัติของรัฐมนตรี
อืม
ก็ต้องอย่าลืมนะคะว่า คนที่จะเป็นรัฐมนตรีได้เนี่ยมีข้อกำหนดตามรัฐธรรมนูญ แล้วจริงๆดิฉันก็ทราบว่ามีบางท่านบางคน
อืม ครับ
ก็ยังพูดอะไร แบบตรงๆเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้
ครับ
<laughs> หลายคนในวันพรุ่งนี้เนี่ยคือดุสิตธานีเนี่ยเขาก็จะมีการแถลงข่าว
อ่า นำโดยคุณชนินทร์ โทนวนิก
และ
คุณสุภชีสุภรรมพันธ์นะครับ
ซึ่งปัจจุบันยังเป็น CEO ของดุสิตธานีอยู่นะคะทีนี้ในเรื่องของการเซ็นลาออกแล้วก็ยื่นขึ้นทูลเกล้าเนี่ยมีสเต็ปหรือว่ามีข้อกำหนดก็คือว่าต้องลาออกจากการเป็นลูกจ้าง
ต้องครับ ครับของหน่วยงานเอกชน
นะคะของหน่วยงานถูกต้องก่อนที่จะนำรายชื่อนั้นขึ้นทูลเกล้า
อืม
ซึ่งถ้าหากพรุ่งนี้เนี่ยที่ตามกำหนดแล้วเนี่ยคุณ สุภจี
คุณสุภจี
ยังจะต้องไปแถลงข่าวกับคุณชนินเนี่ย
ในฐานะของ CEO
CEO
ดุสิตธานี
ก็ยังไม่คุณสมบัติไม่ครบถ้วน
ก็ถือว่าไม่ผ่าน
ไม่ใช่ไม่ผ่านก็เอาเป็นอย่างนี้คุณพงษ์ปนตคือยังไม่ครบถ้วน
ครับ
ก็เท่ากับว่ายังทูลเกล้าไม่ได้
อืมตามขั้นตอน
คือถ้าทูลเกล้าแล้วยังอยู่ในตำแหน่ง CEO เนี่ยก็คือจะขาดคุณสมบัติทันทีคือไม่ได้ไง
ไม่ได้ ครับ
คือหน่วยงานก็ตรวจสอบแล้วไม่ได้ซึ่งก็มีการคาดการณ์อันนี้เราก็คาดการณ์กันว่าพรุ่งนี้น่ะคุณสุปจีเนี่ย จะทิ้งท้าย
อืม
ที่ดุสิตธานี
ตอน บ่ายโมงครึ่ง นะ
คือแถลงข่าวเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คงจะลาออก
ครับ มีโอกาสจะเป็นเช่นนั้น
ต้องเป็นเช่นนั้น
ถ้าจะรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ถูกต้องก็เมื่อวานไปแล้วเมื่อวานไปยืนเคียงข้างคุณอนุทินเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือเมื่อวานเนี่ยยืนแบบนี้แล้ว
<laughs> อ่า
ก็เท่ากับว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณสุปจีเนี่ยจะแถลงข่าวหนึ่งก็คือพูดถึงผลงานที่ผ่านมาแหละดิฉันก็รู้แหละว่าดุสิตธานีในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่ามีผลงานเยอะกับดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค
อืม
แต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องของ ภายใน
อืมครับ
นะของดุสิตกรุ๊ปเหมือนกัน
ครับ
นะพรุ่งนี้ก็คาดว่าคุณสุปจีก็จะลาออกในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็ตอบโจทย์ทางเมื่อสักครู่ถามคุณสิริพงศ์ว่าทูลเกล้าเมื่อไหร่
อืม
ก็อาจจะทูลเกล้าภายในวันศุกร์นี้
คุณสิริพงศ์บอกว่ามีโอกาสเป็นพรุ่งนี้ได้ก็คือวันศุกร์นี้ครับ
ก็เป็นพรุ่งนี้นะคะแล้วก็แถลงข่าวต่างๆเนี่ยก็คงจะเกิดขึ้นแล้วก็ทูลเกล้าแล้วโปรดเกล้าแล้วเนี่ยก็จะได้ครม.ชุดใหม่หลังจากนั้นมีการแถลงต่อสภาแถลงนโยบายตามขั้นตอน 1 2 3 4 5 นะคะแถลงต่อสภาเสร็จโครงการคนละครึ่งจะสามารถดำเนินการได้ทันทีภายใน2สัปดาห์
นั่นแหละครับ
แต่คำถามก็คือว่าถ้าในกรณีนี้ไม่ทันในช่วง เดือนนี้
อืม
กันยายนซึ่งเป็นสิ้นปีงบประมาณ 2568 ไม่ทัน
ครับ
ถ้าไม่ทันพอไปถึงปี 2569 เนี่ยเท่ากับว่าเดี๋ยวรัฐบาลเนี่ยโดยเฉพาะครม.คุณอนุทินเนี่ยจะต้องมากางดูก่อนว่างบประมาณมีอยู่ตรงไหนเท่าไหร่แต่ในกรณีอีกกรณีนึงก็สามารถใช้เหลื่อมงบประมาณปี 68 มาถึงปี 69ได้
แต่ก็ต้องมีมติครม.ในการรองรับนะครับ
อีกอย่างหนึ่งนะคะ 60-40 เนี่ยดิฉันบอกเลยว่าเป็นความคิดของคุณเอกนิติ
อืม
คุณเอกนิติเนี่ยก็คือเป็นอดีตอธิบดีกรมสรรพากร
อยู่กรมภาษีมาก่อน
แล้วปฏิรูปสรรพากรมาโดยตลอดเนี่ยจนทุกวันนี้เรามี e-donation e-paper e อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะก็คือมาจากคุณเอกนิติหรือว่าพี่เอกของเราเนี่ยแหละ
ครับ ครับ นะ
ซึ่ง 60-40 เนี่ยถามว่าดีไหมดีนะคุณจิมมี่
อืม
รัฐบาลอาจจะต้อง support เงินเพิ่มเติมแต่สามารถที่จะดึงคน
ครับ
ที่แบบจะอยู่นอกระบบฐานภาษีให้เข้ามาในระบบฐานภาษีได้เพิ่มขึ้น
อืม
แล้วในอนาคตถ้าหากมองว่าภูมิใจไทยมองว่าตรงนี้เป็น incentive ที่ดีสามารถที่จะใช้กับนโยบายต่างๆเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้เนี่ย ฐานภาษีของประเทศไทยก็จะเพิ่มจาก 11 ล้านเป็น 11 ล้านบวกไปเรื่อยๆใช่
แล้วก็บวกขึ้นไปนะครับ
ฝากไว้สักเล็กน้อยสำหรับ QR code ด้านหลังนะคะ เพื่อการพัฒนารายการอยากฝากบอกอะไรถึงเราหยิบมือถือขึ้นมา สแกน QR code ทำแบบสำรวจความคิดเห็นให้กับฐานทอล์กสักเล็กน้อย ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ